กิติอลิศ กิติอลิศเปิดพลิกสวยครับลูกนี้ หลอกแล้วหลุดหลุดไปคนเดียวไปคนเดียวโล่งๆแล้วก็โอ้โหยิงได้สวยงามมากครับ
ต่อไปก็เอายี่สิบสามออก พัทรพล สน
เคคืนมาสยาม สยามไม่ย้ายฝั่งครับเปิดขึ้นหน้าไปลูกนี้โอ้โหสวยทีเดียวหลุดเดียวแล้วยังไง เป็นประตูครับลูกนี้ควบคุมอารมณ์กันครับ ปณิธานเปิดเข้าไป ลูกนี้อ้าเป็นหมายเลขสิบห้าหรือเปล่า วิมลทุ่มไปปณิธานปณิธานแหมปั๊มบอลกันแล้วไปถึงสุทัศน์สุทัศน์เขี่ยข้ามผู้รักษาประตู เป็นประตูครับลูกนี้โอ้โห ชูชัยเปิดมาทางซ้าย โอ้ดวลกันกับโจวิทยาม่วงพา ปิยะยิงเรียบร้อยครับเข้าสามเหลี่ยมสวยงามทีเดียวเอาละครับตามนี่ อาจจะเสียหายถึงเหลืองที่สองได้นะครับธนกรก็ต้องยั้งนิดนึงไพบูลย์เปิด สุรเชษฐ์เดียวๆแล้วยังไง เรียบร้อยครับสุรเชษฐ์ยิ้มปีดา ลูกที่สองนะครับของเขาและทำให้ มาที่ปิยะครับแหมปิยะโดนทำฟาวล์กฤษดา กฤษดาจะจ่ายอ่าหลุดอีกแล้วครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อย โอ้โห หลุดอีกครั้งหนึ่งครับไปอีกแล้วไพบูลย์โอ้โห ขวาผ่านตลอดมาที่สุรเชษฐ์เดียวเดียวครับลูกนี้ โอ้โหยิงไปติดมงคลครับแล้วก็ตามเข้าไปซ้ำครับ วิมล ที่ พี วาย พี ครับปัญญาพลโดนแซกจากด้านหลัง สุรเชษฐ์ปาดเข้าในเลียดๆมาโดนดักไว้ได้ครับโอ้โหเกือบไปแล้วก็ยิง เป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับธนากรยิงเข้าไป ลูกนี้อือหือ มาจนถึง ปัญญาพลแต่ปัญญาพลยังไม่ดีมาให้ไกรเดชไกรเดชยิง โอ้โห ผู้รักษาประตูถึงก่อนครับ แม่เลี้ยงขึ้นมาเลยจ่ายไป ไม่ดีครับโดนดักไว้ได้แล้วประตูว่างด้วย โอ้ลูกนี้